ไหม ศิริกัญญา ไม่ติด หากถูกชงชื่อนั่งหัวหน้าพรรค ชี้เป็นมิติใหม่สู้กับ อุ๊งอิ๊งพอทย้ำครั้งนี้เตรียมพร้อม ไหม ศิริกัญญา ไม่ติดถ้าพรรคเสนอนั่งหัวหน้าคนใหม่ แจงอยู่มานานกว่าคนอื่นเลยอยู่ในคลิปโหมโรงเยอะ ชี้เป็นมิติใหม่ถ้าได้สู้กับ อุ๊งอิ๊งเพื่อไทย เหตุผู้นำพรรคเป็นผู้หญิงย้ำเตรียมพร้อมไว้มากกว่าครั้งแรก อุบยังไม่คิดถึงขั้นตั้งชื่อพรรค ยันไม่กังวลคดีเสนอหมู่ หนึ่งร้อยสิบสอง แย้มดูข้อกฎหมายแล้วแต่ปปช.ยังไม่เรียก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม นางสาวศิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงการที่พรรคปล่อยคลิปวิดีโอโหมโรงก่อนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดียุบพรรค ซึ่งมีบทสัมภาษณ์ของตนเองมากกว่าคนอื่น ทำให้ถูกมองว่าอาจจะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ ว่าคลิปนี้ถ่ายไว้สักพักแล้ว เป็นช่วงที่มีการประชุมสามัญประจำปี แต่พอมีเรื่องต่างๆเข้ามาก็เลยเพิ่งมาปล่อยในช่วงนี้ ถ้าจะมีตนมากหน่อยก็น่าจะเป็นเพราะตนอยู่มานานกว่าคนอื่นในพรรค ตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ เพราะตอนนั้นเข้ามาทำงานเป็นสตาฟในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายนโยบาย จึงมีไทม์ไลน์อาจจะยาวเนื่องจากอยู่มานานกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง วันที่ เจ็ด สิงหาคมก็จะเป็นการตัดสินครั้งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เราก็คิดว่าประชาชนส่วนหนึ่งก็คงจะเกิดข้อกังวลไม่แพ้กับเราเหมือนกัน อาจจะจำเป็นที่จะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สร้างความมั่นใจว่าอย่างไรพรรคก็คงเดินหน้าต่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นางสาวศิริกัญญากล่าว เมื่อถามว่านางสาวศิริกัญญาไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคจึงคิดได้ว่าจะรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคได้ หากได้รับเลือกพร้อมหรือไม่ นางสาวศิริกัญญาตอบว่าก็แล้วแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากวันที่ เจ็ด สิงหาคม ซึ่งผลก็ออกได้หลายทาง เราก็คิดว่าการต่อสู้ของเรายังคงมีน้ำหนักและข้อเท็จจริงก็มีความพร้อม ในด้านเทคนิคด้านกฎหมายเราก็มีข้อต่อสู้ที่แข็งแรงเราคงคาดหวังว่าวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้เราจะรอดพ้นจากการต้องถูกยุบพรรคอีกครั้งหนึ่งแน่นอน แต่ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็มีการเตรียมความพร้อมไว้เป็นอย่างดี เนื่องจากครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก การเตรียมความพร้อมก็จะยิ่งพร้อมกว่าเดิม นางสาวศิริกัญญากล่าว เมื่อถามว่าหากได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคต้องสู้กับนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและจะกลายเป็นการต่อสู้กันด้วยพลังหญิงนางสาวศิริกัญญากล่าวว่าถ้าท้ายที่สุดพรรคตัดสินใจเสนอชื่อตน และมีสมาชิกพร้อมจะเลือกการที่ณวันนี้ประเทศไทยมีผู้นำพรรคการเมืองที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นตนคิดว่าน่าจะเป็นมิติใหม่ที่ดีนอกจากเป็นตัวแทนของประชาชนทุกฝั่งทุกเพศทุกวัย เราก็จะยิ่งมีมุมมองใหม่ๆต่อการเมืองที่อาจแตกต่างจากที่ผ่านมาที่ผู้นำทางการเมืองเป็นผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ เราก็คิดว่าจะสร้างมิติใหม่ให้กับการเมืองไทยได้ ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าไม่ติดใช่หรือไม่ถ้ามีคนเสนอชื่อนางสาวศิริกัญญากล่าวว่าค่ะ แล้วแต่ทางพรรค เมื่อถามว่าคดียุบพรรคก้าวไกลได้ข้อสรุปหรือยังเรื่องพรรคใหม่นางสาวศิริกัญญากล่าวว่ามีการเตรียมไว้บางส่วนเราก็ไม่อยากให้กลายเป็นลางที่ไม่ดีแต่เราก็มีการเตรียมไว้แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นจริงก็พร้อมที่จะไปอยู่บ้านหลังใหม่ด้วยกัน เมื่อถามว่าถึงขั้นเตรียมชื่อพรรคใหม่ไว้หรือไม่นางสาวศิริกัญญาตอบว่ายังค่ะ ส่วนคดีการเข้าชื่อเสนอแก้ไขหมู่หนึ่งร้อยสิบสองที่อยู่ในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.จะสร้างความกังวลหรือไม่นางสาวศิริกัญญากล่าวว่า ไม่มีความกังวลตอนนี้เราก็เริ่มกระบวนการที่จะเตรียมความพร้อมในการให้ปากคำซักซ้อมทำความเข้าใจแล้วมีการพูดคุยว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นได้บ้างทั้งเรื่องคดีทนายความ แต่ปปช.ยังไม่ได้เรียกแต่อย่างใด